จังใด เปลี่ยนเลยบ่ เปลี่ยนเลยเนาะ
เออ เปลี่ยนเลย
เอ้า สิให้จับอยู่บ่ล่ะ
บ่จับ บ่ยานยังจับเอง
ต้องเลื่อนสายได้
แม่จะเลื่อนสาย
เอาไปละ ไปละ ย่าไปละ
อันนี้ก็นี่มีเครื่องประดับมาแล้ว สีแดงทั้งคู่เลยปุ๊
เอาดีๆ ได้ ดีๆ ได้ ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ
เจ้าได้เครื่องเอเครื่องประดับแล้ว
ไปไหนก็ดังแก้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 ง
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม บุญเหลือได้เครื่องประดับแล้ว
แต่ลูกเด้สะ
ลูกมันแล้วจะเอาจักเหล่าตัวได้อยู่
ต้องเราบ่ได้ให้ซอยสองบ่ คือบ่สุบคอ
อยู่ ไปเครื่องประดับก่อน
<laughs> จับเสือได้ แข้ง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  ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 ย่า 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 ย่า
มา มา มา
จักหน่อยหงุดหงิด อย่าเอาน้ำให้กิน เอาคุมา เอาน้ำมาให้ เรียบร้อย
เรียบร้อย
บ่แน่นบ่ บ่แน่นบ่
พอดี
พอดีเนาะ ไป
นั่น ได้ยินไหม
กิ้งกัง กิ้งกัง กิ้งกังแล้ว
ได้ยินบ่
กิ้งกัง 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 อ้าว ทั้งกินทั้งขี้ ถืกขี้แล้วฮะ เอาแม่ เว้ย
แล้ว
ลูกก็ซุบเข้ารถแล้ว ไม่ต้องไปแกะดอก เอาซุบเข้ารถเป็นหยัง หึ เอาระวัง ระวัง ระวัง
นี่คือแมว แมวมันจับเข้า
ลูกบ่ให้จับ
เออ มันไม่จับเลย
เอาแต่เจ้าเปลี่ยนเชือกนะไดซะ อย่าไปดึง
ได้ตัวนั้น ตัวนี้มันเปลี่ยนไม่ได้
มันสิอันนี้
เข้าใหม่ของ
มันบ่ให้คล้องเห็นแล้วล่ะ คล้องใดซะ ซอยกันจับบ่ เห็ดสุบกรับ ย่าเอ้ย มันไหลได้ มันย้าน มาพี่ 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 เร็ว บุญรอด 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 จะใส่กระดิ่งให้
ไม่ได้ดอก อยู่ อยู่ อยู่
ให้ไปเห็ดลูก เสียงกระดิ่ง กระดิ่ง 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 ป้าพาไปกินน้ำปะ ป้าไปกินน้ำปะ
มา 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 มา
ไปกินน้ำ ไปกินน้ำไป นั่น ได้ยินเสียงกระลิงกระลิงกระลิงแล้ว มันแดดได้อยู่นี่ค่ะ ไปพาเมือทางพู้นปะ
น้ำมองน้ำแล้ว
อ๋อ มีน้ำบ่
มันได้น้ำอยู่ประดาบ่นะ
น้ำอยู่ไส
น้ำอยู่นะ
ไปไป ไปกินน้ำไป บ่ไป เป็นเพลอจังบ่ไป
ไปไปไป
ฮะ
ไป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 
เฮ็ดจังใดซะ
มันอยู่หั้นไม่ได้กินหญ้า
ไม่อยากกินหญ้าแล้วไปเอาน้ำ ต้องเอาถังมาใส่ให้มันซะนะ
เขาลงมา
ลงมาแล้ว ลงไม้แล้วแล้ว มัด มัด มัดไว้แล้วไปเอาน้ำใส่คุให้มันกินบ่ เออ กระโหลงน้อยนี่ก็บ่ได้ อันนี้เด้อ มีน้ำบ่ เออ ผูกไว้หั่นก็ได้ มันจะได้หญ้าหลาย หั่นเดี๋ยวมันย่างไปละ ไป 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 ไม่ทำอะไรหรอก ไปเถอะ ไปหาแม่เจ้า ฉันจะใส่กระดิ่งให้เธอเฉยๆ ไปเบิ่งเพิ่นเอาไม้มา แม่ดา ได้กระดิ่งมาแล้ว แต่ลูกมันบ่ให้ใส่อ่ะ เฮ็ดนะเลิม มาแขวนให้แหน่ เฮ็ดนะเลิมสาของแม่มันกะแงงแงงแกงละ
มาแขวนให้แน่
แขวนบ่ ไป มื้อแลงกับมื้อแลงแม่ดาแล้วละยังละใส่ เฮ้อ เออ ไปสนะ ตรงนี้ได้น้ำอยู่ เราก็พาไปอัปเดตคอกใหม่ตอนเย็น
มะเกษตรบ้านได้นี่ บ้านกะถิน มะกะถินบ้านเราได้นี่นะ
เออ แซ่บเลย
เกษตรธรรมดา
ยังไม่แก่ ยังไม่แก่เท่าไหร่ อันนี้เราก็มาเที่ยวบ้านพี่ยูโรนะคะ ตรงนี้
มาเที่ยวมาชมบ้านคุณยูโร ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านแล้ว
เลาะเลาะเลาะไป
ได้ยินเสียงมากระลิงอย่าว่างัวเด้อค่ะ
คน
มากับย่า
ยังเล่งเล่งเลย
มากับย่า บุญรอดบุญเหลือ
จะใส่ให้แต่บุญอัน บุญเหลือบุญรอดผัดว่าให้ใส่
มาใส่ให้ย่า
ตามย่าไป
นี่แหละนี่
โอ้โห
ขี้งัว
ใส่ขี้งัวปุ๊บ
ขี้งัวลุงปัง ลุงสร้างหวานจากจากจากใส่เลย
คุณนะ
งามขึ้นทันที
ไปดูสิ
เดี๋ยวเอ็ดข้อออมฮะ
เห็ดอันเห็ดอ้อมบ่อนนี่ค่ะ
แมนออมเนี่ย
เห็ดกันคอกไว้ ไม่ใส่ก็ได้อยู่ มันก็ตัดนี่ก็ได้ครอบอยู่ละมาก
เอามันเอาไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่บุมบัมบุมบัมมาเลย
อันกะละมังปูนนี่ของเฮาเลยเนาะที่เพิ่นเอามาผสม เย็นนี้นะคะ
เย็นนี้บุญเหลือบุญรอดก็จะนอนตรงนี้ นี่มาแล้ว กองเกงกองเกงน้ำยานี่ละ
บุญรอดบุญเหลือไม่ยอมใส่ โอ้โหคอก็ยังร้อนอยู่ แต่ให้เขาเย็นๆก่อนอาใส่ห้องไว้หันละ
มันนอนก่อน
มันดูแม่ดาขอไปจัดการ
นอนก็ไม่เชื่อไม่ได้เหรอพี่น้อย
อันนี้ไม่กะ โตเศษเหลือนั่นแหละ ไม่กะเอาไว้ถดังไฟค่ะ อะไรนอนคุลูคโลอยู่หันละแม่นไม้ดังไฟให้มันทั้งเบิดค่ะ
บ่แพ้อยู่คืนน่ะ
เออ นี่ก็
ดังไฟตอนแรก
กองเยอะๆไว้ แต่ว่า
ถ้าจะทำให้ย่าให้มันกินนะมันจะต้องเอาออกมาตรงนี้ปุ๊ เอ็ดกระเดิบออกมาอีแล้วมันกินมองนี้ยาน่ะ
แต่ป้าว่าเห็ดบางนี้
เอ็ดมองหน้านี่บ่
เออแบบคนละฝั่งกับลูกเลย ไปเบิ่งในคลิปเพิ่นหรอวะ
เอาลงไปแบบนี้บ่
มันทำ
อันนี้นะ อันนี้บ้านแม่อันนั้นบ้านลูกตรงนั้นกินหญ้า ก็จะมีที่กินหญ้าด้วยนะคะท่านผู้ชม
โอ้ฮอนเอาแถมมือแรกเลย ฉลอง บุญเหลือบุญรอดเข้าบ้านใหม่
เข้าบ้านใหม่บ่
มา
บุญเหลือบุญรอดจะเข้าบ้านใหม่
เราเริ่มจะเป็นลมเป็นแรงแล้วตอนนี้
<laughs>
โอ้ย ชีพจรลงเท้าเดินสายตลอด โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอัปเดตนะคะบ้านใหม่นะคะแล้วก็
แมน
ไปเอาไม้มานะคะเตรียมตีครอกนะคะแล้วก็บุญเหลือบุญรอดก็ไม่ยอม
เมื่อกี้ดึงมายังไม่อยากมาเลย
ใส่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
ย่าบอกว่าย่าจะลัดมานี้ขึ้นมาดำทางแล้วก็โค้งมานี่นะ
สวัสดีค่ะ คงจะมีต่ออยู่
บ่
เท่าไหร่
เฮาเอาลงบ่ตอนนั้นนะโปะ
มันลงเด้ตอนที่มันดักอากาศ
โอ้